รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนที่ตั้งใจในการเดินทางไปตามวัดต่างๆนำเรื่องราวดีๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับวัดนั้นๆมาฝากท่านผู้ชมให้เห็นถึงการได้มีโอกาสทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีวันนี้เราไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดสิงห์สุทธาวาส ตำบลโพสังโค อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งในเก้าวัดท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรี มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด สวยงาม ชมอุโบสถบารมีหลวงพ่อแพรที่สวยงาม แปลกตากว่าที่อื่น เพราะมีตัวพญานาคสี่พันอยู่รอบอุโบสถ ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามสักการะขอพรพระพุทธฉาย หรือหลวงพ่อนาค พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สกัดจากศิลามีพญานาคเจ็ดเศียร ชมสิงห์ปั้นดินเผาโบราณ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆมากมาย และขณะนี้ วัดสิงห์สุทธาวาสโดยพระครูวิสุทธาภิรักษ์ เจ้าคณะตำบลกิติมศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดสิงห์สุทธาวาส พร้อมด้วยคณะกรรมการวัด ได้กำหนดจัดงานบุญใหญ่งานทอดกฐินสามัคคี และหล่อพระสังกัจจายน์ขึ้นในวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป จึงขอฝากข่าวสารประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นสะพานบุญ เชิญชวนคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ ได้มาร่วมงานบุญตามวันและเวลาดังกล่าว รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรผู้ชมรายการส่องธรรม อาตมาภาพพระครูวิสุทธาภิรักษ์ เจ้าคณะตำบลกิติมศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดสิงห์สุทธาวาส อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี วัดสิงห์สุทธาวาสแห่งนี้นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อแพรได้เป็นประธานในสร้างอุโบสถเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะและก็ได้เป็นที่ รู้จัก ของบุคคล ใน จังหวัดสิงห์บุรีเพราะว่าเป็นหนึ่งในเก้าวัดท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรี ในวัดสิงห์สุทธาวาสแห่งนี้มีรูปหล่อหลวงพ่อพุทธฉาย หลวงพ่อนาคนะและก็มีสิงห์โบราณ นะซึ่งอยู่ในวัดนี้ ฉะนั้นอาตมาภาพจึงชักชวนญาติโยมมาร่วมทอดกฐินสามัคคีในวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในวันทอดกฐินสามัคคีนั้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอาตมาได้จัดพิธีรอพระสังฆจายให้เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านวัดสิงห์สุทธาวาสด้วย ฉะนั้นก็ขอเชิญญาติโยมได้มาร่วมกันนะร่วมทอดกฐินสามัคคีเพื่อนำปัจจัยในการสร้างรอพระสังฆจายบารมีหลวงพ่อแพรในครั้งนี้โดยทั่วกันในพิธีทอดกฐินสามัคคี ในปีนี้ เราเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงเช้า เราจะทำพิธีรอพระสังฆจายบารมีหลวงพ่อแพร เมื่อทำพิธีรอพระสังฆจายเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น ญาติโยมก็รับประทานอาหาร จะมีพิธีทอดกฐินสามัคคีเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพระสังฆจายองค์นี้มีหน้าตักสามสิบนิ้วหล่อด้วยทองเหลืองก็จะเป็นที่สัญลักษณ์ให้ญาติโยมชาววัดสิงห์สุทธาวาสนี้ได้หรือผู้ได้บูชาได้เคารพแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดสิงห์สุทธาวาสในครั้งนี้ ในการรอ พระสังฆจายบารมีหลวงพ่อแพรนี้ได้แรงศรัทธาจากคุณวรพัฒน์เจิมจิตผ่องได้เป็นผู้ ร่วมสมทบทุนหรือผู้ที่ให้ปัจจัยในการหล่อในครั้งนี้โดยให้สำเร็จตามความปรารถนาที่คุณโยมวรพัฒน์เจิมจิตผ่องนั้นนั้นมีศรัทธา มาเป็นประธานพร้อมด้วยญาติโยมชาววัดสิงห์ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีหล่อพระ แล้วก็เมื่อหลังจากพระสงฆ์ได้ฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะทำพิธีทอดกฐินสามัคคีการสืบต่อไปณ บัดนี้อาตมาภาพขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในสากลโลกและใน วัดสิงห์สุทธาวาสแห่งนี้จงดลบันดาลให้ญาติโยมนั้นได้มีความสุขได้มีความเจริญในบวรพระพุทธศาสนา แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดที่ถูกต้องและสมควรแล้วไซขอให้จงสมความปรารถนาทั่วกันทุกๆท่านเทอญ
ช่วงเวลาสั้นๆค่ะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีแบบนี้เราพบกัน แต่หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะนำความหลากหลายในเรื่องราวของการเดินทางไปร่วมทำบุญด้วยกันแบบนี้ท่านผู้ชมติดตามรับชมนะคะในทุกๆวันเสาร์และรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วย วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด